เอาละครับ ปริ้นเสร็จแล้วครับ <laughs> พิฆเนศ ผมว่าก็โอเคนะ โครงสร้าง แต่ผมไม่ได้ปั้นแต่งอะไร ผมแค่กดให้มันเนียนขึ้นนะ ให้ท่านเนียนขึ้น ตอนที่สแกนมาเป็นแค่เหลี่ยมๆ ผมแค่กดให้ ZBrush ทำให้เนียนขึ้น ก็เลย <laughs> แนบกันไปเป็นเนื้อเดียวเลย เดี๋ยวผม กินข้าวพักเหนื่อยกัน ยังไม่ได้กินว่าจะกิน มัวแต่ทำงาน ผมว่าจะปั้นแบบให้เป็นนิ้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คงไม่ละเอียดกระนงกระหนกนะครับ กล้ามเนื้ออะไรเงี้ย ปั้นกล้ามเนื้อ ผมว่า เครื่องพันกว่าบาทน่าทำได้ ก็คงให้ปริ้นลองงานแค่ชิ้นแค่นี้แหละเครื่องเนี้ย <laughs> พันกว่าบาท เครื่องสแกนเนอร์พันกว่าบาท คอม 2,000 กว่าบาท <laughs> ทำงาน 3D ก็ เดี๋ยวจะปั้นให้ละเอียดขึ้นกว่านี้ แล้วก็ มาดูงานไงครับ แต่ถือว่าโอเคครับ ทำดีมากลูกพ่อ <laughs> ได้พิฆเนศ จากเครื่องสแกนเนอร์ คราวนี้จะเอาไป เครื่องสแกนเนอร์ไปสแกนอีกที แล้วก็ใช้ฝีมือผมปั้นไปด้วยใน ZBrush เดี๋ยวมาดูกันองค์ขนาดนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาเทียบกัน <laughs> โอเคครับ พักแล้วครับ ประสบความสำเร็จกับการ ปริ้นงาน แล้วก็ใช้เครื่อง สแกนเนอร์ co กับเครื่อง ZBrush <laughs> พักแล้วครับ ขอให้พระพิฆเนศคุ้มครองครับ คุ้มครองกันเลย โอ้โหองค์จริง องค์จริง องค์ใหญ่ ย่อสเกลมาซะ โอเคครับ ขอให้พระพิฆเนศคุ้มครอง พ่อล็อกเก้าคุ้มครองครับ ลงโควิดกันด้วย